เห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง ท้องฟ้ามันครึมมันครึมออกอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้มอง ใจมันหายเสียงฟ้ามันร้องอยากฝนหล่นเป็นสายยิ่งหวั่นไหวยิ่งทำให้สับสน นึกถึงคนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกที่ที่เห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ นึกถึงบางคนที่รักเสมือนดวงใจที่เพิ่งจากไป โอ้ เสียดายที่วันนี้ไม่มีเธออยู่ อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ถึงรู้แก่ใจว่าคงได้แต่ฝันก็จะฝันรอคอยมันเรื่อยไป อยู่อย่างนั้นใจยังจดจำเมื่อเธออยู่กับฉันได้แค่ฝันก็ยังเปี่ยมด้วยความหมาย นึกถึงคนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกที่ที่เห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ นึกถึงบางคนที่รักเสมือนดวงใจที่เพิ่งจากไป โอ้ เสียดายที่วันนี้ไม่มีเธออยู่อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง